นี้ฮะ วัดกระแสก็คือหน่วยเป็นแอมแอมแปร์นะครับเนี่ยกระแสตรงนะครับวัด ค่ากระแสตรง นะครับ คืออย่างนี้ครับผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญหรอกแต่ว่า อ พอรู้นิดๆหน่อยๆนะครับคืออย่างนี้ครับ คอมก็คืออ่าโผบสีดำนั่นแหละโผบถ้าเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือ ground อ่ะ นะครับ คอมก็คือเสียบ ground นะครับคือสายสีดำ นะครับไอ้ปุ่มเนี้ยฮะ ท่านอยากรู้ว่ามันจะ เราวัดย่านไหนถึงจะเสียบปุ่มนี้ได้บ้างนะครับท่านดูนี่เลยครับเครื่องหมายอ่าไดโอด เห็นไหมฮะถ้าท่านวัดไดโอดนี่ครับไดโอดอยู่ตรงนี้ถ้าท่านจะวัดไดโอดนะครับโผบสีแดงท่านเสียบตรงนี้ได้เลย นะดำยังอยู่ที่เดิมแต่โผบสีแดงก็เสียบตรงนี้ ท่านจะเช็คอะไรครับความต่อเนื่องโดยใช้เสียงหรือว่า boost นะฮะ buzzer เนี่ย boost นะฮะเครื่องหมายเสียงลำโพงเนี่ยนะฮะท่านก็เสียบรูนี้ได้ ท่านจะวัด capacitor ท่านก็เสียบโผบสีแดงเสียบรูนี้ท่านจะวัดความถี่นะครับท่านก็เสียบ โผบสีแดงที่รูนี้ นะครับถ้าท่านจะวัด การรั่วไหลไฟนะครับวัดกระแสไฟ เป็นหน่วยมิลลิแอมนะครับมิลลิแอมคือน้อยมากๆน้อยมากๆนะฮะท่านสามารถที่จะเสียบโผบสีแดงนะครับกับรูตรงนี้ได้เลย นะครับรูตรงนี้ได้ วัดโวลต์วัดโอห์ม นะครับวัดอุณหภูมิ นะฮะ นะฮะ มิลลิแอมไมโครแอมถ้าท่านจะวัดเห็นไหมครับไมโครแอมมิลลิแอมนะครับท่านสามารถที่จะเสียบตัวนี้ได้เลยนะฮะเอาโผบสีแดงเสียบตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนอะ พูดง่ายๆก็คือถ้าสำสำหรับผมนะ สำหรับผมแล้ววัดในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเสียบดำกับแดงเนี่ยผมไม่เปลี่ยนเลย นะครับปรับ ทุกย่าน ใช้โผบสีแดงเสียบตรงนี้ นะครับของท่าน นะครับท่านกลับไปดูเลยนะครับของท่านเห็นไหมครับมันจะมีบอกอยู่ครับดึงโผบออกแล้วท่านดูเลยนะครับ ว่าท่านจะวัดเนี่ยท่านจะเสียบโผบสีแดงที่ไหน นะครับผมเห็นแวบๆตรงนี้ว่าสองร้อยมิลลิแอมเห็นไหมครับสองร้อยมิลลิแอม เอ็ม เอ X แน่ๆก็คือสองร้อยมิลลิแอม max ถ้าท่านวัด ท่านกำลังจะวัดไฟรั่วในมอเตอร์ไซค์อ่ะสองร้อยมิลลิแอมสูงสุดเนี่ย ท่านไม่ต้องย้ายโผบสีแดงครับ ท่านวัดตรงนี้เลย นะฮะโผบสีดำสีแดงเนี่ยท่านเสียบถูกต้องแล้วนะฮะในการวัด นะฮะเพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆเข้าไปแนะนำแล้วเดี๋ยวจะสับสนนะครับผมเห็นแล้วผมก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยว อธิบายเป็นคำพูดดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวพิมพ์หรือว่าเขียนเข้าไปเนี่ยอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ โพรบ ท่าน เสียบถูกแล้วแต่ย่านท่านวัดผิด นะฮะย่านท่านต้องปรับมาที่นี้ฮะ ถ้าเกิดว่ารถรุ่นนั้นนะครับท่านต้องไปเปิดคู่มือดูนะครับรถแต่ละรุ่น การรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าไม่เหมือนกัน นะครับผมเปิดให้ดูก่อนปึ้ง นะครับเห็นไหมครับนี่เป็นอะไรครับ Zoomer X นะ การรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์ นะน้อยมาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์ นะครับคราวนี้ มาดูอีกรุ่นหนึ่ง อ่าผมเตรียมอะไรไว้อ่าคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ว่ายังไง นะครับการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าคือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอมป์ เห็นไหมฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอมป์รถแต่ละรุ่นนะครับการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันเลยนะครับบางรุ่นนี่ขึ้นไปถึง ถึงหนึ่งมิลลิแอมป์ก็มีผมเคยเห็นครับ หนึ่งมิลลิแอมป์เขาระบุมาเลยว่ายอมรับได้สูงสุดคือหนึ่งมิลลิแอมป์ก็มี นะครับดังนั้น เพื่อความชัวร์ท่านจะวัดรถรุ่นไหนให้หาสเปครถรุ่นนั้นมาดูก่อน นะครับว่าค่ามาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับดังนั้นเราจะเห็นแล้วว่ารถส่วนใหญ่แล้วหน่วยเป็นมิลลิแอมป์นะครับการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับหน่วยเป็นมิลลิแอมป์ดังนั้นท่านก็ปรับมาที่อะไรครับเนี่ยฮะ สองมิลลิแอมป์ก็ได้ นะครับปรับตัวเนี้ยแต๊ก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 มาชี้ที่สองมิลลิแอมป์ก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าชี้ไปที่ยี่สิบมิลลิแอมป์ได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันมันไม่ละเอียดเท่ากับสองมิลลิแอมป์ นะฮะเราก็ปรับมาที่สองมิลลิแอมป์เอา นะครับนี้นี้เป็นเป็นวิธีการนะครับส่วน การเอาโผบสีดำสีแดงไปใส่ตรงไหนนะครับก็ เอาตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำมานะครับ อันนี้เป็นขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เอาโผบสีดำนะครับโผบสีดำมาแตะที่อะไรครับ โผบสีดำมาแตะที่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นสายสายไฟขั้วลบนะครับที่เราถอดออกแล้วเอาโผบสีแดงครับ นะฮะแดง ดำเอาโผบสีแดงครับมาแตะที่ปลายปลายสายขั้วลบ นะครับยังไม่ได้แตะเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะฮะ เช็คแบบนี้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับปิดสวิตช์กุญแจแล้วเช็ค นะครับ การรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าก็เป็นไปตามสเปคครับต้องไม่เกินจากที่สเปคระบุไว้ นะครับ อันนี้ เป็นวิธีการ นะครับ วัดการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าคราวนี้ และไอ้รูนี้คืออะไรนะครับเขาบอกไว้แล้วครับว่าสิบแอมป์ max สิบแอมป์ max เห็นไหมครับคือถ้าท่านวัดกระแสที่มันสูงกว่าสองร้อยมิลลิแอมป์ให้ท่านย้ายตัวนี้มาอยู่ที่ตรงนี้ นะฮะมาอยู่ที่ตรง รูนี้ นะครับอย่างเช่นวัดอะไรครับวัด กระแสที่มอเตอร์สตาร์ท บริโภคนะฮะ consumption นะครับก็ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ ถูกไหมฮะวัดกระแสที่แตรมันกินก็ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวอย่างเห็นไหมฮะแต่ว่าในเครื่องของท่านท่านเขาระบุมาบอกว่าอะไรครับสิบแอมป์ max นะครับเครื่องนี้วัดได้ไม่เกินสิบแอมป์นะต้องระวังนะครับ แต่เครื่องของผมนี้ ต้องไปเช็คในคู่มือแต่ตรงตรงคู่มือของผมเขาบอกว่าถ้าคุณวัดกระแสที่มี สูงสูงเนี่ยให้ใช้รูนี้นะครับเกินกว่าสิบแอมป์นะในคู่มือของผมเขาบอกว่าเกินกว่าสิบแอมป์ให้คุณใช้ตรงนี้ ถ้าน้อยกว่านั้นให้ใช้ใช้รูนี้ นะครับอันนี้ก็ขอฝากนะครับมัลติมิเตอร์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันรายละเอียดนี้ให้อ่านในคู่มือนะครับแต่โดยคร่าวๆนะครับอันนี้แนะนำโดยคร่าวๆนะครับอ่า สายสีดำนี้แทบจะไม่ต้องขยับไปไหนนะฮะอยู่ที่เดิม เอาละครับสำหรับวันนี้